สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โจทย์ปัญหาการลบ จากประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้นะคะ นักเรียน ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ในข้อนี้หวายซื้อสินค้า สี่ร้อย บาท ร้านค้าคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม ยี่สิบแปด บาท หวายต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าทั้งหมดเท่าใดนะคะ นักเรียนจำการวิเคราะห์โจทย์ที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วได้ไหมคะ ในการวิเคราะห์โจทย์เราต้องรู้อยู่สองอย่าง อันดับแรกเลยนะคะ สองอย่างแรกคือ โจทย์ถามอะไรใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คืออะไรคะ มีใครตอบได้ไหม สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้ก็คือหวายต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าทั้งหมดเท่าใดนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็จะมีหวายซื้อสินค้า สี่ร้อย บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ร้านค้าคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม ยี่สิบแปด บาท ทีนี้เรามาวิเคราะห์ที่คำถามนะคะ หวายต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าทั้งหมดเท่าใด คำว่าทั้งหมดเท่าใด แปลว่าต้องเอาจำนวนสองจำนวนมาทำอะไรกันคะ อ่านำมาบวกกันนั่นเองนะคะ เราก็จะนำเอาอ่า หวายซื้อสินค้า สี่ร้อย นะคะ มาบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็คือจะได้ สี่ร้อย บวก ยี่สิบแปด เท่ากับเท่าใด นักเรียนอย่าลืมนะคะ คำว่าประโยคสัญลักษณ์จะต้องมีเท่ากับเท่าใดนะคะ ทีนี้มาดูกันในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง แป้งเลี้ยงเป็ด สี่สิบหก ตัว เลี้ยงไก่ ห้าสิบสี่ ตัว แป้งเลี้ยงไก่มากกว่าเลี้ยงเป็ดกี่ตัว ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ เขาอยากรู้ว่าแป้งเลี้ยงไก่มากกว่าเลี้ยงเป็ดกี่ตัว และสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ แป้งเลี้ยงเป็ด สี่สิบหก ตัวนะคะ เลี้ยงไก่ ห้าสิบสี่ ตัว วิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าไก่มากกว่าเป็ดกี่ตัวนั้น เราจะต้องเอาจำนวนสองจำนวนมาลบกันนะคะ แล้วจะได้คำตอบว่าไก่มากกว่าเป็ดอยู่เท่าใดนะคะ ประโยคสัญลักษณ์สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ นำเอาจำนวนของไก่นะคะ ลบด้วยจำนวนของเป็ดก็จะได้ ห้าสิบสี่ ลบ สี่สิบหก เท่ากับเท่าใดนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้นะคะ มาดูในข้อที่สาม ใบหยกมีส้มโออยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ขายไปสิบผล ทำให้ใบหยกเหลือส้มโอ สิบแปด ผล เดิมใบหยกมีส้มโอกี่ผลนะคะอ่ะโจทย์ถามอะไรคะในข้อนี้ ถามว่าเดิมใบหยกมีส้มโออยู่กี่ผลใช่ไหมคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือใบหยกมีส้มโออยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้นะคะ ขายไปสิบผลทำให้ใบหยกเหลือส้มโออยู่สิบแปดผล วิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะก็คืออ่า จำนวนใดนะคะลบสิบเท่ากับสิบแปดเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าส้มโอมีใบหยกมีส้มโออยู่เท่าใดนะคะเราก็เลยให้เป็นจำนวนใดมาก่อนนะคะใส่ช่องสี่เหลี่ยมลงไปให้มันนะคะในข้อนี้ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะนักเรียน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการสร้างโจทย์ปัญหาของเรานะคะว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างสิ่งแรกนะคะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะก็คือจะต้องมีอยู่สองจำนวนนะคะสอง สิ่งที่โจทย์ถามนะคะโจทย์ถามอะไรต้องการรู้อะไรนักเรียนอย่าลืมนะคะในโจทย์ปัญหาของเราจะต้องมีครบอองค์ประกอบสองอย่างนี้นะคะและที่สำคัญเลยสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้จะต้องมีสองจำนวนเพราะว่าถ้าให้มาเพียงจำนวนเดียวนั้นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะจะเอาจำนวนนั้นน่ะไปทำอะไรต่อใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาลองนักเรียนสร้างโดยที่คุณครูจะกำหนดประโยคสัญลักษณ์กำหนด ประโยคสัญลักษณ์มาให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวลองให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาขึ้นมาดูนะคะ ทีนี้นักเรียนดูที่ข้อนี้นะคะอ่านประโยคสัญลักษณ์ไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากับเท่าใด ตอนนี้ช่องสี่เหลี่ยมของเรานะคะทำหน้าที่เป็นผลบวกนะคะ อ่ะและทีนี้คุณครูจะพานักเรียนลองสร้างโจทย์ปัญหาดูนะคะในการสร้างโจทย์ปัญหานักเรียนต้อง คำนึงถึงความเหมาะสมด้วยนะคะ อย่างเช่น ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยเราควรใช้เป็นจำนวนของอะไรนะคะสำหรับตัวอย่างในข้อนี้นะคะคุณครูให้เป็นรายได้ของพ่อต่อเดือนนะคะซึ่งอ่ะมาดูกันเลยค่ะพ่อมีรายได้เดือนละ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีรายได้พิเศษอีกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พ่อมีรายได้ทั้งหมดเดือนละกี่บาทอ่ะทีนี้เรามาลองวิเคราะห์สิคะว่า โจทย์ปัญหาในข้อนี้ของเราครบองค์ประกอบสองอย่างที่คุณครูบอกไปในข้างต้นไหม สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้นะคะก็คือพ่อมีรายได้ทั้งหมดเดือนละกี่บาทใช่ไหมคะส่วนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือพ่อมีรายได้เดือนละ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทมีรายได้พิเศษอีกเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะจากนั้นเราก็แสดงวิธีทำตามประโยคสัญลักษณ์ของเราเลยก็คือนำเอา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จะได้รายได้ทั้งหมดต่อเดือนของพ่อนะคะสรุปได้ว่าข้อนี้นะคะพ่อมีรายได้ทั้งหมดเดือนละ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูต่อในข้อที่สองนะคะ ซึ่งในข้อนี้เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ สองหมื่นห้าพัน ลบ แปดพัน เท่ากับเท่าใด ตอนนี้ช่องสี่เหลี่ยมของเราเปลี่ยนสถานะแล้วนะคะ ตอนนี้ช่องสี่เหลี่ยมของเราทำหน้าที่เป็นผลลบนั่นเองนะคะ แสดงว่าโจทย์ในข้อนี้ก็คือวิธีการลบนะคะ ทีนี้ในการสร้างโจทย์ปัญหานักเรียนอย่าลืมนะคะสององค์ประกอบหลักนะคะ ก็คือโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะคะ และก็ความเหมาะสม อ่ะอันนี้เพิ่มเติมนะคะ คือความเหมาะสมของจำนวนที่เราจะนำมาสร้างโจทย์ปัญหานะคะสำหรับ สองหมื่นห้าพัน กับ แปดพัน ในข้อนี้นะคะ คุณครูให้เป็นแม่มีเงินอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีการลบแสดงว่าแม่ต้องเอาเงินออกไปทำอะไรสักอย่างนะคะ จากนั้นอ่ะแม่นะคะซื้อโทรศัพท์มือถือ แปดพัน บาท แม่เหลือเงินกี่บาทนะคะสำหรับโจทย์ถามอะไรในข้อนี้ก็คือแม่เหลือเงินกี่บาทนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือแม่มีเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท ซื้อโทรศัพท์มือถือไป แปดพัน บาทนะคะ จากนั้นเราก็ทำแสดงวิธีทำการลบได้เลยนะคะ เมื่อลบกันแล้วได้ดังนี้ค่ะ แม่เหลือเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ทีนี้มาต่อกันในข้อที่สามนะคะสำหรับประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะกล่องสี่เหลี่ยม เราจะอ่านว่าจำนวนใดจำนวนหนึ่งหรือว่าจำนวนใดเฉยๆก็ได้นะคะ นักเรียนอ่านประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะจำนวนใดนะคะ บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน ทีนี้ในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เราจะต้องเอาตัวตั้งขึ้นก่อนนะคะ ซึ่งตัวตั้งในข้อนี้เราไม่รู้นะคะว่าคือจำนวนใด เราก็จะให้โจทย์ว่าวันแรกแม่ค้าขายของได้เงินจำนวนหนึ่งนะคะ วันที่สองขายได้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมสองวัน แม่ค้าขายของได้เงิน สองหมื่นสี่พัน บาท อ่ามาถึงตรงนี้นักเรียนคิดว่าโจทย์ปัญหาของคุณครูสมบูรณ์หรือยังคะ มันครบองค์ประกอบของเราหรือยัง ยังไม่ครบนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณครูเขียนอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ แต่ทีนี้เราต้องการคำถามนะคะ เราต้องการรู้ว่าโจทย์ถามอะไร ซึ่งสิ่งที่เราอยากรู้ก็คืออ่าแม่ค้าขายของได้เงินจำนวนหนึ่งในวันแรกนะคะ ดังนั้นคำถามในข้อนี้คุณครูจึงถามว่าวันแรกแม่ค้าขายของได้เงินกี่บาทนะคะอ่าทีนี้เราได้โจทย์ที่ครบองค์ประกอบแล้วเราก็จะแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบใช่ไหมคะ ในการหาคำตอบจำนวนใดจำนวนหนึ่งนักเรียนจำได้ไหมคะว่าหาอย่างไร วิธีการก็คือนำเอาผลบวกนะคะ ลบด้วยจำนวนหนึ่งก็จะได้เท่ากับอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะคุณครูจึงเอา สองหมื่นสี่พัน ลบด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้คำตอบดังต่อไปนี้ค่ะ วันแรกนะคะ แม่ค้าขายของได้เงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะคะ นักเรียน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนั้นสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ พร้อมทั้งหาคำตอบนะคะ มาถึงช่วงนี้นะคะ ฝากผู้ปกครองดูแลนักเรียนด้วยนะคะ ถ้ามีกระดาษทดเอากระดาษทดขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกัน แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้เป็นคนหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะคะ อ่าโดยที่คุณครูนะคะจะมีแผ่นป้ายมาให้สี่แผ่นป้ายแบบนี้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากแผ่นป้ายสีฟ้ากันก่อนนะคะ มาดูประโยคสัญลักษณ์ในแผ่นป้ายสีฟ้ากันค่ะ อ่านักเรียนเห็นหรือยังคะ แผ่นป้ายสีฟ้าโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านดังๆให้คุณครูได้ยินให้ผู้ปกครองได้ยินด้วยนะคะ แปดแสนแปดพันหนึ่งร้อย นะคะ ลบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย มาต่อกันที่แผ่นป้ายที่สองสีชมพูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้คือ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บวก หกหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่ากับเท่าใดนะคะ มาต่อที่แผ่นป้ายที่สามสีเหลืองของเรานะคะ อ่าจำนวนใดบวก สามพัน เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อย สุดท้ายแผ่นป้ายสีเขียวนะคะ อ่าจำนวนใดลบ สองพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์จากข้อที่หนึ่งแผ่นป้ายสีฟ้านะคะ เขาให้ประโยคสัญลักษณ์เรามา แปดแสนแปดพันหนึ่งร้อย ลบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ได้ว่าอย่างไรนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ สิ่งที่เราต้องคำนึงในการสร้างโจทย์ปัญหาหนึ่งเลยก็คือ อ่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้ สอง โจทย์ถามอะไร และอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราลืมไม่ได้คือความสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ นักเรียนคิดว่า ราคาหรือจำนวนของอะไรที่เหมาะกับ แปดแสน และก็ หนึ่งแสน คะ นักเรียนคิดออกไหม เป็นจำนวนเงินเก็บของนักเรียนได้ไหมคะ แปดแสน คุณครูคิดว่าอันนี้อาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเงินเก็บของคุณครูล่ะคะ เหมาะสมไหม อันนี้คุณครูคิดว่ายิ่งไม่เหมาะสมเลยนะคะ นักเรียน ดังนั้นเดี๋ยวเราให้เป็นจำนวนของอะไรดีคะ อ่าเรามาดูที่โจทย์ปัญหาของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูให้เป็นนะคะ โรงงานผลิตน้ำหวานในเดือนนี้ได้ แปดแสนแปดพันหนึ่งร้อย ขวด จากนั้นนะคะ ส่งน้ำหวานไปขายในสาขานครปฐม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ขวดนะคะ เป็นการลบออกใช่ไหมคะ โรงงานเหลือน้ำหวานกี่ขวด อ่า เราได้ครบองค์ประกอบหรือยังคะ โจทย์ถามอะไร โรงงานเหลือน้ำหวานกี่ขวด ส่วนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือโรงงานผลิตน้ำหวานในเดือนนี้ได้ แปดแแสนแปดพันหนึ่งร้อย ขวด ส่งน้ำหวานไปขายในสาขานครปฐม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ขวดนะคะ จากนั้นเราเอาจำนวนสองจำนวนนี้มาทำอะไรกันคะ นำมาลบกันนะคะ ทีนี้นักเรียนทดในกระดาษทดของนักเรียนได้เลยนะคะว่า แปดแสนแปดพันหนึ่งร้อย ลบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ได้เท่ากับเท่าใด ฝากผู้ปกครองดูด้วยนะคะ อ่าสำหรับข้อนี้นะคะ คุณครูทำการลบกันแล้วคุณครูได้คำตอบดังนี้ค่ะ โรงงานเหลือน้ำหวานอยู่ หกแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อย ขวดนะคะ มีใครได้คำตอบเหมือนกับคุณครูไหมเอ่ย อ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาต่อกันในประโยคสัญลักษณ์ข้อที่สอง แผ่นป้ายสีชมพูของเรานะคะสำหรับประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย บวก หกหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่ากับเท่าใดนะคะ นักเรียนคิดว่าราคาหรือจำนวนของอะไรที่มันจะเหมาะสมกับ เก้าแสน กับ หกหมื่น บ้างไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราพิจารณาอันที่อันแรกกันก่อนนะคะ ก็คือ เก้าแสน นักเรียนคิดว่ามันควรเป็นอะไรคะ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานยนต์ได้ไหมนักเรียนคิดว่าควรเป็นอะไร ควรเป็นสิ่งสิ่งของที่มันใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ งั้นคุณครูให้เป็นราคาของบ้านดีไหม เหมาะสมไหมคะ นักเรียนว่าคุณอ่ามันเหมาะสมนะคะ บ้านหลังละ เก้าแสน นะคะ ดังนั้นคุณครูให้เป็นลุงวินนะคะ โจทย์ปัญหาของเราข้อนี้นะคะ ลุงวินซื้อบ้านในราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย และในประโยคสัญลักษณ์มันเป็นวิธีการบวกนะคะ แสดงว่ามันต้องมีการซื้ออีกหนึ่งอย่างนะคะ หรือว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมา ดังนั้นคุณครูขอให้เป็นซื้ออีกหนึ่งอย่างละกันนะคะ ในราคา หกหมื่นห้าพันแปดร้อย นักเรียนคิดว่าควรเป็นราคาของอะไรดีคะ หกหมื่นห้าพันแปดร้อย เป็นรถจักรยานได้ไหมคะ อ่ารถจักรยานคันละ หกหมื่น มีไหมคะ นักเรียนคิดว่าเหมาะสมไหม อ่ามันไม่เหมาะสมนะคะและถ้าเราให้เป็นรถจักรยานยนต์ล่ะคะ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเรา เหมาะสมไหมคะ อ่า คุณครูคิดว่าอันนี้แหละเหมาะสมแล้วนะคะ ดังนั้นคุณครูจึงให้โจทย์ข้อ บรรทัดต่อมาว่า และซื้อรถจักรยานยนต์ให้ลูกชายราคา หกหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะถามว่าลุงวินจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า ทีนี้องค์ประกอบของโจทย์ปัญหาเราครบแล้วนะคะ โจทย์ถามอะไรเราก็ได้แล้วโจทย์ให้อะไรมาเราก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาจำนวนสองจำนวนมาทำอะไรเอ่ย นำมาบวกกันนะคะ นักเรียนสามารถทดลงในกระดาษทดของนักเรียนได้เลย แต่คุณครูทดเสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้คุณครูได้คำตอบว่านะคะ ลุงวินจ่ายเงินทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นสามร้อย บาทนะคะ นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาโดยใช้โจทย์อื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าใช้จำนวนที่ประโยคสัญลักษณ์กำหนดให้มาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นักเรียนต้องดูที่อะไรคะ ดูที่ความเหมาะสมนั่นเองนะคะ ทีนี้มาต่อกันในข้อที่สามนะคะ แผ่นป้ายสีเขียวของเรา นักเรียนอ่านประโยคสัญลักษณ์พร้อมกับคุณครูค่ะ จำนวนใดลบ สองพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะ ตัวตั้งเราไม่ทราบว่ามีค่าเท่าใดนะคะ และก็เป็นวิธีการลบเนาะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูให้โจทย์มาดังนี้นะคะ เพชรมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง เนื่องจากว่าตัวตั้งเราไม่ทราบค่าของมันใช่ไหมคะ เราก็ให้เป็นจำนวนหนึ่ง จากนั้นวิธีการลบเราก็ให้เขาเอานำนำเงินนะคะ ไปทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นการลบออกไปนะคะ คุณครูจึงให้เขานำเงินเนี่ยไปบริจาคให้กับนักเรียนจำนวน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จากนั้นเขาก็เหลือเงินในบัญชีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทีนี้คำถามสิ่งที่เราอยากรู้นะคะก็คือเดิมก่อนที่เขาจะนำเงินไปบริจาคเนี่ยเขามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่นะคะ คุณครูก็เลยถามเขาว่าเดิมเพชรมีเงินอยู่กี่บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะคะ องค์ประกอบของโจทย์ปัญหา โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง เหลืออย่างอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องหาคำตอบใช่ไหมคะ ซึ่ง วิธีการหาคำตอบนะคะ เราต้องการทราบตัวตั้งที่เราไม่ไม่ทราบค่าของมันนะคะ เราก็จะนำเอาผลลบบวกกับตัวลบนะคะ ก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง ดังนั้นนะคะ คุณครูจึงนำเอา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ บวกกับ สองพันห้าร้อย จากหลังจากที่บวกกันแล้วคุณครูได้คำตอบดังนี้ค่ะ เดิมนะคะ เพชรมีเงินอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่ร้อย นะคะ มีใครบวกและได้เท่ากับคุณครูไหมคะ อาหวังว่านักเรียนจะบวกและก็ได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ในแผ่นป้ายสีเหลืองของเรานะคะ นักเรียนอ่านประโยคสัญลักษณ์ไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ จำนวนใดบวก สามพัน เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อย นะคะ ตอนนี้ช่องสี่เหลี่ยมของเรารับหน้าที่เป็นอะไรคะ เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะอ่าทีนี้เราก็มากำหนดโจทย์ปัญหาให้มันได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวตั้งเราไม่ทราบค่านะคะ เราก็ใส่ให้ไปว่าเป็นจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ ในโจทย์ของข้อนี้คุณครูกำหนดว่า ปีนี้บอลเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งนะคะ ทีนี้มันบวก สามพัน เราจะทำยังไงให้มันเพิ่มเข้ามาอีก สามพัน คุณครูก็เลยบอกว่า พ่อและแม่นะคะ ให้เงินในวันเกิดอีก สามพัน บาท จากนั้นนะคะบอลนำเงินไปฝากทำให้ในบัญชีมีเงินเก็บทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คำถามของคุณครูที่อยากรู้ก็คือปีนี้นะบอลเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งไม่รู้เลยว่าได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเมื่อนำมาบวกกับเงินที่แม่ให้พ่อกับแม่ให้ สามพัน แล้วเนี่ยมันได้ทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คุณครูจึงถามว่าปีนี้เนี่ยบอลเก็บเงินนะคะได้กี่บาท วิธีการหาคำตอบนะคะก็คือนำเอาผลบวกนะคะลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งแล้วจะได้เท่ากับอีกจำนวนหนึ่ง คุณครูจึงนำเอา หกพันเจ็ดร้อย นะคะลบด้วย สามพัน นักเรียนลองลบให้คุณครูสิคะ นักเรียนลบกันแล้วนักเรียนได้เท่าไหร่เอ่ย สำหรับคุณครูนะคะ โจทย์ในข้อนี้นะคะ คุณครูแสดงวิธีทำนะคะ คิดหาคำตอบแล้วคุณครูได้ดังนี้ค่ะ ปีนี้นะคะ บอลเก็บเงินได้ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ นักเรียนคนไหนคำนวณได้เท่ากับคุณครูมีไหมคะ อ่าคิดว่ามีนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เรานั้นได้เรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เราสามารถสรุปบทเรียนได้ว่าการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ โจทย์ปัญหาที่จะสร้างจะมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนนะคะ ก็คือโจทย์ส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะ กับส่วนที่โจทย์ถาม ในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะ จะต้องคำนึงถึงความถูกต้อง ความเหมาะสมของคำของคำนะคะ หรือข้อความที่สอดคล้องกับการดำเนินการ และตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของสถานการณ์กับจำนวนที่กำหนดให้ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้คุณครูย้ำมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบว่านักเรียนต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะจำได้นะคะ จะเข้าใจแล้วก็สามารถทำใบงานมาส่งคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ